ครับโอ้โหน้าอึ่งนี่ดูครับถืออัดฉีดรอไว้อยู่ที่มือแล้วครับ ครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในศึกเพชรยินดี prydetv ครับในช่วงที่สองครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะฝ่ายแดงหนึ่งอำนาจนะประดาเพชรสองเลครับเปิดมายกสามครับคู่นี้ครับ เปิดมาน้ำเงินนะเพชรสองเลต่ออยู่สองช่วงตัวครับ อืมถีบซ้ายไปครับ หนึ่งอำนาจครับเจ้าเตย ไปยังไงโอ้โหแข่ง เอาขวาไปตัวเอียงเลยครับ เพชรสองเลนี่มวยเข่าอาชีพครับตัวนี้ครับ ศอกนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันครับ หนึ่งอำนาจนี่ครบเครื่องครับมวยฝีมือครับ โอ้ยฮุกซ้ายครับฮุกซ้าย <laughs> เสียหลักโอ้หน้าทีมหัวเข้ามาติดมุมเลยครับเพชรสองเล ดีดซ้ายไปครับ ดีดซ้ายไปครับดีดซ้ายไป ขวางหน้าได้ครับเพชรสองเลครับ ยับหมัดไปก่อนงัดศอกเข้าในแทงซ้ายไป โอ้ยแทงซ้ายครับหนึ่งอำนาจครับ แทงซ้าย ฮุกซ้าย ตีไปครับเสียไป ยัดไปครับหนึ่งอำนาจ แข้งขวา ว่าไงครับจับได้อ่าไม่มีคืนครับฮุกซ้าย โอ้ไฟนี้ฮุกซ้ายดีครับหนึ่งอำนาจ ซ้ายหยุดขวาคืน ศอกขวา มาแล้วครับรัวเริ่มออกทีเริ่มออกที หัวแข้งไปศอก ยังไงครับ ตี เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับยกที่สาม แข้งขวา โอ้ยดูครับยืนแรกไม่มีถอยเลยครับคู่นี้ครับ แข้งซ้าย โอ้ยเร่งอย่างนี้นี่กลัวไปปลายท้ายๆจะหมดไม่มีแรงกันซะก่อนนะ ขวาไป ซ้ายไป ซ้ายไป <laughs> โอ้ยดักเตะซ้ายดีโอ้ยเข่าซ้าย ซ้ายอีกแล้ว ต่อยมาตรงไว้ซ้ายไป ศอกขวา ทีบอกไปก่อนครับ แม่ขยันออกจริงนะเพชรสองเลนะแต่แบบไม่จังๆนาทีเลยครับ ดูครับขยันออกจริงนะแต่ไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ครับ ซ้ายโหแล้วดูซ้ายของหนึ่งอำนาจครับ ซ้ายแล้วโอ้ไม่มีบังเลยโคตรยกที่สามครับ มาครับมาชมกันต่อยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับเลทตอนนี้นี่เหมือไหนเหมือกันแล้วครับ โอ้ยซ้ายแต่ซ้ายหนึ่งอำนาจนี่ก็ออกดีเหลือเกินครับ เขี่ยไปครับตีไป พยายามจะสู้ในครับเพชรสองเล ซ้ายไปก่อนครับทีบยันออกไปครับเพชรสองเล เดินเข้าหา ซ้ายหลุดไปครับหนึ่งอำนาจ ตี เขี่ยไปครับผลักออกไปครับ โอ้ยต่อยหมัด แข้งขวา ซ้ายอีก ขวาอีกโอ้โห อุ้ยแข้งซ้ายสวยครับแข้งขวาอีกครับ โอ้เพชรสองเล แหมมันไม่ชัดเจนนะ ออกไม่หนักไม่ค่อยหนักด้วยครับ เดี๋ยวไปครับ แต่ก็ดูครับได้ลูกขยันนะ พยายามที่เจ้าหนึ่งอำนาจครับ ขวา แทงขวาสวน โอ้ยตั้งเข่าซ้ายยันไว้ครับหนึ่งอำนาจ ถีบออกไปครับเพชรสองเล พยายามเดินติดครับ วรแข้งครับชาวขวานี้ โอ้ยโดนเข่าขวา แทงไว้ โอ้ยบกบัตรครับแข้งซ้ายอีกแล้ว เพชรสองเลว่าไงครับ เอาแล้วหนึ่งอำนาจเป็นฝ่ายเดินบ้างจับขาแข้งขวาคืน แข้งซ้ายยันไว้ครับ อ่าผัดกันลุกผัดกันรับครับตอนนี้ แต่ก็น่าจะเริ่มหมดกันบ้างแล้วนะ ไปยกสี่แล้วครับแทงไปขวาติดบัง ซ้าย ขวา หนึ่งสองต่อยท้องขึ้นบน จับในไว้ครับ โอ้แทบจะยกขากันไม่ขึ้นแล้วครับ ปลายยกสี่แล้วอีกไม่กี่อึดใจครับ ตีไป ตั้งกำแพงไว้ครับยันไว้ โอ้ยน่าจะหมดก๊อกกันทั้งคู่แล้ว <laughs> หมดยกที่สี่ครับโอ้โห อ่าครับปล่อยตัวมาครับยกสุดท้ายครับ หมูหรือจ่าครับวัดไปเลยครับยกนี้ครับเพชรสองเลโอ้ยยิงแข้งซ้ายตั้งเข่ายันไว้ครับ ขวาไปโอ้โดนสวนหมัดทันควัน เข้าในก็ตั้งขาไว้ครับหนึ่งอำนาจต่อยท้องขึ้นบน แหมมีเล่นหน้าเล่นตาด้วยครับ จับขาขึ้นโอ้ยขึ้นกัดคอถีบยันเอาไว้ ดูครับ ดูว่าดูอาวุธแม่ไม่เข้าไม่หนักเลยครับเพชรสองเล ดู ออกทีจริงก็แต่ดูอาวุธเหยาะแหย่เหยาะแหย่ไงไม่รู้ครับ ผลักออกมาครับ ซ้ายหลุดหมัดไม่โดนครับ น่าจะรอระฆังแล้วครับเดี๋ยวรอระฆัง ตั้งขายันไว้ครับ โอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับรอระฆังครับ อยู่แข้งซ้ายครับ ถีบยันออกไปหมดยกสุดท้ายครับ รอดูผลการชูมือกันครับ ดูครับลีลาครับ มั่นใจจัดเลยครับหนึ่งอำนาจครับขึ้นเชือกด้วย แล้วก็วันสุดท้ายครับแน่นอนครับหายไปทางแดงครับ หนึ่งอำนาจครับเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรสองเลไปได้ครับ โอ้แข้งซ้ายออกแข้งซ้ายซ้ายยาว <laughs> ไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับนี่ครับโอ้โหน้าอึ่งนี่ดูครับถืออัดฉีดรอไว้อยู่ที่มือแล้วครับ โอ้สุดยอดจริงครับ